เพื่อนๆเคยไปเที่ยวบ้านญาติกันไหมคะ และทีเนี้ยดันเป็นญาติที่เราอ่ะไม่เคยไปเจอเขามาก่อนเลย แต่ว่าจู่ๆเราก็มีเหตุที่จะทำให้เราต้องไปอยู่ที่บ้านญาติคนนั้นค่ะ เรื่องราวของน้องแอปเปิลคนนี้ เขาต้องไปเจอเรื่องแปลกๆที่บ้านญาติของเขาค่ะ แล้วมันทำให้เธอเกือบมีชีวิตไม่รอด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่บ้านญาติของแอปเปิลคนนี้มีอะไร ทำไมถึงทำให้แอปเปิลถึงเกือบเอาชีวิตไม่รอดค่ะ วันนี้เราก็เลยมากับเรื่องคืนสยองของบ้านย่าค่ะคำเตือนนะคะ คลิปนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรง และก็มีเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าน้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะคะ โอเค เรามาเริ่มเรื่องกันเลย เรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของน้องแอปเปิลที่คุณแม่ของน้องแอปเปิลได้เอาน้องแอปเปิลไปฝากกับคุณย่า ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องแอปเปิลได้มานอนที่บ้านคุณย่า หลังจากที่คุณพ่อได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนที่คุณแม่ยังอยู่กับคุณย่า ทุกอย่างก็ยังดูปกติดี จนคุณแม่ของน้องแอปเปิลต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด แล้วก็ปล่อยให้น้องแอปเปิลอยู่กับคุณย่าเพียงลำพัง พอคุณแม่ได้ออกจากบ้านไป คุณย่าของน้องแอปเปิลก็มีสายตาที่แปลกๆ พอหลังจากที่น้องแอปเปิลได้แยกกับคุณแม่ ก็เลยหนีขึ้นมานอนเล่นอยู่บนห้อง แล้วก็ลงไปหาคุณย่าอยู่พักๆ ว่าคุณย่าอยากจะให้ช่วยอะไรบ้างหรือเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่าคุณย่าไม่คุยอะไรกับเธอเลยคุณย่าทำเพียงแค่เหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่าง จนประมาณช่วงเย็น คุณย่าก็เดินลงมาทำอาหารเย็น โดยที่ไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ ทำเสร็จก็ได้เตรียมในส่วนของน้องแอปเปิลเอาไว้ แอปเปิลมองหน้าคุณย่าและนั่งลงอย่างช้าๆ มองว่าคุณย่าของเธอจะพูดอะไรบ้างหรือเปล่า คุณย่าก็แค่มองเธอแบบนิ่งๆ เธอก็เลยขออนุญาตคุณย่า หนูขอทานก่อนนะคะ พอแอปเปิลได้ลองกินอาหารของย่า ก็ถึงกับต้องอึ้งเลยทีเดียว เพราะอาหารที่ย่าทำนั้นอร่อยมาก อร่อยจนแอปเปิลจะต้องขอกินต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในขณะที่แอปเปิลกำลังกินอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนั้น ย่าที่มองมาที่แอปเปิลจากที่ทำหน้าเฉยๆ ตอนนี้กลายเป็นหน้าแสยะยิ้มที่สยดสยอง แอปเปิลมองกลับไปที่ย่า มองด้วยความรู้สึกงงว่าย่าจะยิ้มทำไม และทำไมถึงต้องยิ้มแบบนั้น พอเธอเห็นใบหน้าของย่าแบบนั้น เธอถึงกับกินไม่ลง แล้วก็บอกว่าอิ่มแล้ว พอหลังจากกินเสร็จ ย่าที่ไม่ได้พูดมาตลอดทั้งวัน กลับบอกว่านอนหลับให้สบายนะหลาน แอปเปิลก็ทำหน้างง แต่ได้เพียงตอบไปแค่ว่าค่ะ แล้วย่าก็กลับขึ้นห้องนอนไป โดยที่ไม่ได้ออกมาอีกเลย จนวันเวลาผ่านไป แอปเปิลก็มองนาฬิกาว่าตอนนี้สามทุ่มแล้ว เราควรจะอาบน้ำนอนได้แล้วล่ะ ห้องน้ำของบ้านย่าเป็นห้องน้ำที่แยกออกจากตัวบ้าน ซึ่งอยู่ข้างๆบ้านนั่นเอง จึงทำให้แอปเปิลจะต้องออกจากบ้านเพื่อไปอาบน้ำ ห้องอาบน้ำของย่าก็จะมีเป็นโอ่ง แล้วก็เป็นขันน้ำอยู่หนึ่งใบ ในขณะที่แอปเปิลกำลังอาบน้ำอยู่นั้น แอปเปิลรู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังจ้องมองแอปเปิลอยู่ตลอดเวลา แอปเปิลก็ได้แต่อาบน้ำแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจ เพราะคิดว่าตัวเองน่าจะกลัวไปเองมากกว่า จนเธอกลับมาที่ห้องนอนของเธอ อาบน้ำ ทาครีม เตรียมที่จะเข้านอน เธอมองนาฬิกา เวลาตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง เธอก็เริ่มงัวเงีย แล้วก็เริ่มนอนหลับตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่ง เธอนอนหลับไปไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จนเธอได้ยินเสียงใครบางคนที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ๆกับห้องของเธอ และก็เปิดประตูห้องของเธออย่างง่ายดาย ทั้งๆที่เธอมั่นใจแล้วว่าเธอล็อกประตูไปแล้ว เธอรู้สึกอยากตื่น แต่รู้สึกว่าหนังตาของเธอมันหนักเกินกว่าที่จะตื่นมาดูได้ เธอรู้สึกว่าเสียงนั่นเข้ามาใกล้เธออย่างมาก เธอก็เลยตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้นมาดูปรากฏว่าพอเธอลืมตาขึ้นมาดู กลับกลายเป็นย่าของเธอที่กำลังมายืนอยู่ข้างๆ แล้วมองลงมาที่เธอพร้อมกับแสยะยิ้ม ในขณะที่ย่ากำลังแสยะยิ้มอยู่นั้น ย่าก็เหมือนจะมีรอยยิ้มที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะฉีกไปถึงหูกันเลยทีเดียว เธอเห็นใบหน้าสยดสยองของย่าแบบนั้น เธอตั้งใจที่จะกรีดร้อง แต่กลายเป็นว่าเสียงของเธอไม่ออกมาเลยสักแอะเดียว เธอพยายามที่จะขยับตัว แต่ร่างกายของเธอกลับไม่ทำตามที่เธอบอก เธอทำได้แค่เพียงขยับลูกตาของเธอไปมาได้เท่านั้นย่ามานั่งข้างๆเธอพร้อมกับกระซิบที่ข้างหูว่า
หลานพร้อมที่จะไปอยู่กับพ่อแล้วหรือยัง
แอปเปิลได้ยินแบบนั้นก็กลัวจนน้ำตาไหลเลยทีเดียว ในขณะนั้นย่าก็หยิบบางอย่างออกมาจากย่าม แอปเปิลมองย่าด้วยสายตาที่อ้อนวอนขอชีวิต สิ่งที่ย่าหยิบออกมาจากย่าม ถึงกับต้องทำให้แอปเปิลกลัวหนักกว่าเดิม เพราะสิ่งที่ย่าหยิบมาก็คือ เป็นถุงเก็บเลือด สายน้ำเกลือ แล้วก็เข็ม ย่ากระซิบข้างหูเธอว่า
ใจเย็นๆหลาน เจ็บแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ย่าจับข้อมือของแอปเปิลแล้วก็ใช้เข็มเจาะหาเส้นเลือด ในขณะที่เลือดกำลังไหลออกจากร่างของแอปเปิลอย่างช้าๆ จู่ๆเสียงของแอปเปิลก็กลับมา แอปเปิลก็เลยสนทนากับย่าว่า ย่า ย่า ย่าทำอะไรหนู ย่าหันมามองด้วยสายตาที่เย็นชา ย่าก็จะทำกับแกเหมือนที่ทำกับพ่อของแกยังไงล่ะ ย่า ย่าทำอะไรพ่อ พ่อหายไปในป่า แล้วตามหาไม่เจอไม่ใช่หรอ
ตอนเด็กแกไม่คิดหรือยังไงว่าทำไมงานศพของพ่อแกถึงไม่มีศพของพ่อแกล่ะ
<laughs> ย่า หรือว่าย่า
ใช่แล้ว ย่าเป็นคนฆ่าพ่อของแกด้วยตัวเอง
ย่าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
ก็เพื่อความอมตะยังไงล่ะ
ความอมตะ
แกไม่รู้หรือไงว่าตระกูลของปู่แกถ้าได้รับการถ่ายเลือดก็จะสามารถทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปได้ ตอนนี้ย่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และย่าที่จะต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป เลยจำเป็นต้องใช้เลือดของแกยังไงล่ะ
อย่าบอกนะว่า ปู่ของย่าก็
ใช่ ย่าได้รับเลือดจากปู่ของแก ตอนแรกย่าป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย แต่สุดท้ายปู่รักย่ามาก ตั้งใจจะรักษาชีวิตของย่าไว้ โดยเปิดเผยความลับของวงตระกูล ว่าใครได้รับเลือดจากตระกูลปู่ไปแล้วแล้วก็ ก็จะสามารถมีชีวิตเป็นอมตะ ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะแรงมากแค่ไหน เขาก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกยืนยาว แล้วหลังจากที่ปู่ได้ให้เลือดกับย่า ปู่ก็เสียชีวิตไปเลยในวันนั้น แล้วพอวันเวลาผ่านไป ย่าก็เลี้ยงดูพ่อของแกให้เติบใหญ่ โดยพ่อของแกไม่รู้เลยว่าย่าเลี้ยงพ่อด้วยเหตุผลอะไร และแล้ววันหนึ่งวันที่ย่าคิดก็มาถึงวันที่โรคมะเร็งของย่ามันกลับมาอีกครั้ง ย่าต้องการที่จะมีชีวิตต่อไป ก็เลยตัดสินใจวางแผนที่จะฆ่าพ่อแกเพื่อที่จะเอาเลือดมาถ่ายให้กับตัวเองยังไงล่ะ ตอนนั้นย่าก็ยังไม่แน่ใจว่าเลือดของพ่อแกจะเหมือนปู่หรือไม่ แต่มันก็สืบเชื้อสายมาเหมือนกัน ย่าก็เลยทำการลองดู ปรากฏว่าโรคมะเร็งที่ย่าเป็นมันก็กลับมาหายอีกครั้ง แล้วก่อนที่ย่าจะฆ่าพ่อของแก ย่าก็ได้เตรียมอาหารสูตรพิเศษที่เป็นอาหารประจำตระกูลของย่า ที่หากใครได้ทานไปก็จะต้องติดใจมันแล้วกินมันอยู่เรื่อยๆ หารู้ไหมว่าอาหารนั้นมันเป็นสูตรที่ทำให้คนกินจะต้องเป็นอัมพาตเป็นการชั่วคราว ในขณะที่พ่อของแกเป็นอัมพาตชั่วคราว ย่าก็ได้ทำการถ่ายเลือดของพ่อแกจนหมดตัว แล้วพ่อของแกก็สิ้นใจ พอมีใครถามว่าพ่อของแกไปไหน ย่าก็แค่บอกว่าพ่อของแกไปหาของป่า แล้วก็หายสาบสูญไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าย่าฝังศพพ่อของแกเอาไว้ที่หลังบ้านยังไงล่ะ อย่างที่รู้ๆนะว่าตอนเนี้ยย่ากลับมาป่วยเป็นมะเร็งอีกครั้งแล้ว แล้วย่ากำลังใช้เลือดของหลาน ที่แกมีเลือดของวงตระกูลของปู่ในการที่ทำให้ย่าจะสามารถมีชีวิตต่อไปได้ และอีกไม่นาน แกจะต้องไปอยู่กับพ่อของแกแล้วล่ะ
ในขณะที่ย่ากำลังถ่ายเลือดของแอปเปิลอยู่ ตอนนี้แอปเปิลก็เสียเลือดไปมากจนเริ่มไม่มีสติอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่แอปเปิลสลบไป แอปเปิลก็คิดถึงหน้าพ่อและน้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมา เธอคิดถึงพ่อและอยากให้พ่อมาช่วยเธอสักพักเธอรู้สึกเหมือนมีมืออุ่นๆมาจับที่มือของเธอ เธอสะดุ้งเพียงเล็กน้อย พอเธอลืมตาขึ้นมาดู ปรากฏว่าหน้านั้นก็คือหน้าของพ่อของเธอ สีหน้าของพ่อของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น คอยให้กำลังใจเธอว่าเดี๋ยวพ่อจะช่วยเธอเอง พ่อได้ทำการจุ๊บที่หน้าผากของเธอ แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนนี้ร่างกายของเธอหายจากการเป็นอัมพาตชั่วคราวแล้วเธอหันไปมองที่ย่าที่กำลังรับเลือดจากเธอไป เธอมองไปรอบๆ และมองไปที่ประตูทางออกเพื่อที่จะสบโอกาสหนี พอย่าของเธอเผลอ เธอก็ดึงสายถ่ายเลือดออก และก็รีบวิ่งออกไปทางประตู ย่าของเธอตกใจมากว่าเธอสามารถหลุดจากการเป็นอัมพาตชั่วคราวได้อย่างไร และก็รีบวิ่งตามเธอไป แอปเปิลวิ่งหนีสุดชีวิต แม้ว่าตอนนี้เธอจะมีอาการขาดเลือดเป็นอย่างมาก เธอทั้งเดินเซ ทั้งวูบไม่รู้กี่รอบ แต่เธอก็ตัดสินใจวิ่งหนีเพื่อไปขอความช่วยเหลือ แต่ปรากฏว่าแถวนั้นไม่มีบ้านคนอยู่เลยแม้แต่หลังเดียว มีเพียงแค่ป่าทึบๆที่เธอต้องวิ่งต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าตัวเธออยู่ตรงไหนแล้ว เธอก็วิ่งมาเรื่อยๆ จนตัวเธอสลบไป เธอมารู้สึกตัวอีกที ก็คือเธออยู่ที่โรงพยาบาล โดยที่มีแม่ของเธอนั่งอยู่ข้างๆ พอแม่แอปเปิลเห็นว่าแอปเปิลฟื้นแล้วก็เลยเดินเข้ามาหา พร้อมกับถามว่าลูกเป็นยังไงบ้าง เธอก็บอกแม่ว่าหนูโอเคค่ะแม่ แต่ว่า มันเกิดอะไรขึ้น แม่บอกว่าแม่ฝันถึงพ่อ พ่อบอกว่าให้รีบไปช่วยลูกโดยด่วน และก็ได้เล่าเรื่องสาเหตุที่พ่อตายให้กับแม่ฟัง พอแม่รู้แบบนั้นแม่ก็รีบขับรถมาตามหาลูกตามที่พ่อบอกทันที แม่ก็มาเจอลูกที่กลางป่า แล้วก็ส่งลูกมาที่โรงพยาบาลนี่แหละ แล้วหลังจากที่แม่ได้ส่งลูกไปที่โรงพยาบาล แม่ก็ได้โทรแจ้งกับตำรวจ ปรากฏว่าเจอหลักฐานสำคัญ ที่เป็นตัวบ่งชี้เลยว่าย่าเป็นคนฆ่าพ่อของแอปเปิลด้วยตัวเอง แล้วตอนนี้ลูกก็ปลอดภัยแล้ว ไม่มีใครสามารถมาทำอะไรลูกได้อีกต่อไปแล้ว หลังจากที่แอปเปิลหายเป็นปกติ แอปเปิลก็เลยได้ไปที่หลังบ้านของย่า ที่ได้ฝังพ่อของตัวเองเอาไว้ พร้อมกับทำบุญให้พ่อ เชิญดวงวิญญาณพ่อกลับบ้าน แล้วก็ขอบคุณพ่อที่มาช่วยตัวเองในวันนั้น พอหลังจากกรวดน้ำให้พ่อจนเสร็จสิ้น จู่ๆก็ได้มีลมเย็นๆมาพัดผ่านที่หน้าของแอปเปิล แอปเปิลรู้ได้ทันทีว่าคุณพ่อรับรู้ถึงคำขอบคุณของเธอ และก็อวยพรให้เธอมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคืนสยองของบ้านย่า เป็นยังไงกันคะทุกคนชอบไหม ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้พี่ตูนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ ถ้าใครมีเรื่องราวที่อยากจะแชร์นะคะ สามารถแชร์มาได้ที่อีเมล toonyna dot ts at gmail dot com หรือจะแชร์มาที่ ไอ จี toonynaworld ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ